เช้านี้ต้มยำไก่นะคะทุกคน ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนางฟ้าใส่แล้วนะคะ อันนี้คือถึงขั้นตอนจะใส่เห็ดแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนทำใหม่ๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน แซ่บแล้วใส่เห็ดไปด้วยค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็ให้เห็ดสุกแล้วก็จะใส่ต้นหอม แล้วค่อยใส่น้ำปลาหน่อยนะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนพี่น้อง มีตีนไก่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะคะ ตอนนี้เห็ดน่าจะสุกแล้วนะคะ เปิดฝาก่อนมาคนมันกันพี่น้อง ต้มครั้งเดียวกินทั้งวันนะคะทำกับข้าวครั้งเดียว ตอนเที่ยงก็ส้มตำตีนไก่กับเปื่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่ผักก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มยำไก่ของเรา แซ่บมาก